ผู้อื่นไม่ได้ทำจิตของเราเศร้าหมอง หรือผ่องแผ้ว เราเองเป็นผู้ทำให้จิตของตนเศร้าหมอง ผู้อื่นช่วยไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ท่านทรงเป็นผู้บอกทางให้เท่านั้น วันนี้จะมาพูดถึงเมตตาจิตพิชิตกิเลส คติธรรมคำสอนของหลวงปู่ขาวอนาลโย พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงอานิสงส์ของการเจริญเมตตาไว้หลายประการ เช่นหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั่วไป จิตเป็นสมาธิได้เร็ว เป็นต้น เรื่องราวหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงอานิสงส์ของการเจริญเมตตา ได้ปรากฏในประสบการณ์การปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโย พระกรรมฐานผู้เป็นที่เคารพบูชายิ่งของปวงพุทธศาสนิกชน บันทึกไว้ในจันทสาโรบูชา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ณ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหลวงปู่ขาวเคยเล่าว่าเดิมทีนั้นตัวท่านเป็นคนโทสะจริต มีอะไรนิดหน่อยก็โกรธ ในครั้งนั้นท่านนั่งสมาธิภาวนา แต่ว่าจิตไม่สงบดังปรารถนา ขณะที่นั่งภาวนาอยู่ข้างล่าง ท่านก็ไม่สบายใจ นึกบ่นว่าทำอย่างไรอย่างไร ทำไมจิตมันจึงแข็งอยู่อย่างนั้น ทำสมาธิก็ไม่ลง ทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่ลง ทำอย่างไรอย่างไร มันก็ไม่สงบ ท่านรำคาญเต็มที จึงโกรธว่าตัวเองขึ้นมาว่า นี่มันผีนรกวิ่งขึ้นมาจากอเวจีนี่นา จิตมันถึงได้แข็งกระด้างอย่างนี้ ไฟเผามันอย่างนี้ น่าจะกลับให้มันลงไปอเวจีอีก อย่าให้มันขึ้นมา ให้อเวจีมันเผา ท่านดุว่าตนเองแล้ว จึงจำวัด ต่อมาเมื่อไปปฏิบัติ ท่านพระอาจารย์ใหญ่ในตอนเช้า หลวงปู่มั่นจึงตักเตือนว่า เอ๊ะ ท่านขาว ท่านทำไมทำอย่างนี้ ท่านก็เป็นผู้ประเสริฐ เป็นมนุษย์ประเสริฐอยู่แล้ว มาด่าตัวเองทำไม ให้ลงนรกอเวจีอย่างไร ไม่ถูกนี่ ท่านมาประจานตน ว่าตนอย่างนี้ไม่ได้ ท่านก็ทำความเพียรอย่างดีแล้ว จะไปว่ามันทำไม ถ้าว่าหนักๆเข้า ท่านอาจฆ่าตัวตายได้นะ และถ้าเผลอไปฆ่าตัวตายเข้าแล้ว ชาตินี้ ต่อไปนับชาติไม่ได้นะ ที่จะต้องวกวนกลับไปฆ่าตัวตายอีก ฆ่าตัวตายนี้ ถ้าท่านเริ่มขึ้นชาติหนึ่งแล้ว ก็จะต้องต่ออีก500ชาติ และก็ไปเที่ยวเอาภพเอาชาติ ผูกเวรผูกกรรมกัน ฆ่าตัวตายอยู่อย่างนั้น อย่าไปทำอีกนะท่าน ไม่ถูก ตัวเองบริสุทธิ์อยู่ ทำไมถึงไปทำตน ไปด่าตนอย่างนี้ แม้ว่าจะถูกท่านพระอาจารย์ใหญ่ปราม และตัวท่านก็กลัว แต่ยังคงนึกโกรธตนอยู่ไม่คลาย ขึ้นไปอยู่ดอยมูเซอร์กับพวกมูเซอร์ เสือก็มีตัวใหญ่ๆ ลายพลาดก่อน เดินอยู่กลางคืน ก็นึกบอก เจ้านี้มันเลวจริงๆ มันเป็นหยัง มันหยาบแท้ มันแข็งแท้ ให้เสือมาคาบมึงไปกินซะ ด่าตัวเอง นึกว่าตัวเอง โกรธที่จิตไม่ลง ให้เสือมาเอาไปกินซะ นึกว่าฆ่ามันได้แล้ว จิตมันจะได้กลัว มันจะได้เกรง อ่อนน้อมยอมต่อเรา ด่าตนเองแล้ว ก็ไปเดินจงกรม นั่งสมาธิ แต่จิตก็ไม่ลง ท่านจึงจำวัด พอหลับไป ก็ปรากฏนิมิต เห็นโยมมารดามานั่งอยู่ข้างๆ และพวกมูเซอร์มาจากไร่ หอบผักใส่ตะกร้าแบกขึ้นหลังมา โยมมารดาท่านบ่นขึ้นว่า ขาวขาว นี่ ทำอย่างไรถึงเป็นหนอ พวกมูเซอร์ก็พูดว่า ไม่ยากไม่ยาก เอาของอ่อนให้มันเด้อ อย่าไปกินของแข็ง ถ้ากินของแข็งไม่เป็น กินของอ่อนละเป็น แม่ท่านก็เลยบอกว่า ไม่เข้าใจ เป็นอย่างไร ของอ่อนของแข็ง แม่ท่านก็เรียกถามขึ้นว่า ของอ่อนมีอะไรไหม ของอ่อนก็อย่างสาหร่ายไงล่ะ แม่ท่านก็บอกว่า ขาวขาว กินของอ่อนเด้อ เมื่อท่านตื่นขึ้น จึงไปนั่งสมาธิ เริ่มต้นพิจารณา พิจารณาของแข็งก่อน อะไรหนอ ที่มูเซอร์ว่าเป็นของแข็ง เรามีอะไรที่เขาว่าเรากินของแข็ง พิจารณาไปไปมามา ก็รู้ก็ตอบขึ้นว่า ที่ว่าของแข็ง คือความโกรธ ความมักโกรธ นั่นแหละ ของแข็งล่ะ แล้วอ่อนล่ะ ที่บอกว่าให้เอาของอ่อนมากิน อะไรคือของอ่อน พิจารณาไปไปมามา ก็รู้ขึ้นว่า ของอ่อนก็ต้องเอาเมตตา เมื่อได้คำตอบแล้ว ท่านจึงแผ่เมตตาทั่วสารทิศ แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ทั้งญาติพี่น้อง มิตรสหาย ไม่เว้นแม้แต่ศัตรู แผ่ไปโดยไม่มีประมาณ ความโกรธที่เคยสิงอยู่ในดวงจิตนั้น ก็ค่อยๆอ่อนลง อ่อนลงแทบจะไม่นึกโกรธอะไรเลย มีแต่ความเมตตาสงสารสรรพสัตว์ ทั้งโลก ทั่วโลก ให้นึกเห็นใจเขา เขาจะทำอะไรที่ผิดไปบ้าง เขาก็ไม่ตั้งใจ หากเขาตั้งใจ ก็เห็นใจว่า เขาเป็นอย่างนั้น เขาถึงได้ทำอย่างนั้น เป็นความลำบากของเขาเอง ที่เขาไม่ดี ไม่ได้เกี่ยวอะไร ให้นึกสงสารเขา เมื่อแผ่เมตตาไป ความโกรธนั้น ก็ค่อยๆอ่อนลง จิตก็ไม่ค่อยแข็ง จิตอ่อนแล้ว จิตอ่อนควรแก่การงานแล้ว นึกจะทำอะไรก็ได้ เป็นจิตที่ดี เป็นจิตที่ควรชม ควรแก่การงานจะพิจารณาอะไรก็ได้ จิตอ่อนหมายถึงว่า จิตเบา จิตว่าง ด้วยความฉลาดในอุบายธรรม อันนำมาต่อกรกับกิเลสได้อย่างเหมาะสม และความภาคเพียรอย่างไม่ย่อท้อ ในการบำเพ็ญสมณธรรม หลวงปู่ขาวอนาลโย จึงสามารถเอาชนะกิเลส จวบจนถึงสิ้นชาติขาดภพ นับเป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ควรแก่การกราบไหว้บูชา และนำปฏิปทา มาเป็นแบบอย่างอย่างแท้จริง ให้นั่งภาวนาพุทโธพุทโธ ไม่ต้องร้องให้มันแรงดอก ให้มันอยู่ในใจซื่อๆดอก การภาวนา ก็เป็นอริยทรัพย์ภายใน มันจะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ติดไปสวรรค์ ลงมามนุษย์ มาตกอยู่ในที่มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ยากไม่จน ทรัพย์อันนี้ติดตามไป บ่มีสูญหายดอก ตามไปจนสิ้นภพสิ้นชาติ กิเลสคือโลภโกรธหลง มันคอยชวนคนให้ทำผิดตลอดเวลา คนที่ไม่ได้ศึกษาธรรม ย่อมไม่รู้จักมัน หลงเชื่อมัน ทำตามมัน มันก็พาไปพบทุกข์ คนเราคิดว่าความดีนั้นอยู่ที่คำพูด แต่ที่จริงแล้ว ความดีนั้นอยู่ที่การกระทำ จริตของคนที่มีราคะมาก ให้อาศัยพิจารณาอสุภะอสุภัง ให้เห็นความเปื่อยเน่า จะอิจฉาระอาใจ เบื่อหน่าย ถอนจากความกำหนัดได้ แก้โทสะให้มีเมตตา แผ่เมตตาบ่อยๆ มากๆ ยืนเดินนั่งนอน มันก็อ่อนลงเอง แก้โมหะความหลง ให้ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ชำระจิต เจ้ากรรมนายเวรก็คือ ดวงจิตของเรานี่แหละ ผีนรกก็เป็นดวงจิตอันนี้ สวรรค์ก็เป็นดวงจิตอันนี้ พรหมโลกก็ดวงจิตอันนี้ ครั้นรู้จักแล้ว ก็ทำความเพียรต่อไป จนเกิดนิพพิทา ความเบื่อหน่ายในอัตภาพของตน ที่เป็นมาหลายภพหลายชาติ แม้เพชรพลอยอยู่แค่เอื้อม ถ้าไม่มีปัญญา หารู้ว่ามีค่าไม่ ธรรมแม้มีค่ามหาศาล คนพาลย่อมลบหลู่ดูถูก หาว่าไร้คุณได้เช่นกัน